สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกับน้ำหนึ่งนะคะ กับช่องรถถูกนะคะ รถเก๋งมือสองรถถูกสวยจริงไม่จกตานะคะ กับน้ำหนึ่งก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถที่การันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือไฟไหม้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ การันตีโครงสร้างเดิมๆตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะคะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งมาพร้อมกับ TOYOTA VIOS นะคะ 1.5G ปี 2012 นะคะ คันนี้เป็นโฉมที่ 2 ค่ะนะคะ เป็น generation ที่ 2 ของ TOYOTA VIOS เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรอบๆคันบอกเลยว่า คันนี้ผ่อนสบายค่ะ Maintenance ก็ราคาประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็มีความทนทานค่ะ คันนี้นะคะ สภาพพร้อมใช้งาน เป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมรอบๆคันกันเลยค่ะ คันนี้ได้กระจังหน้าเดิมๆนะคะ ป้ายทะเบียนคระฆังลอลิง 4119 กรุงเทพมหานคร ในส่วนของกรอบไฟค่ะ ได้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ก่อนถึงมือลูกค้า น้ำหนึ่งจะปรับสภาพทำความสะอาดให้อีกทีหนึ่งค่ะ ได้กรอบไฟสวยๆเลย คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าและที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันสวยๆเลยนะคะ คันนี้สีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคัน พร้อมกับออปชันด้วย มาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 15 นิ้วนะคะ ยางดันลอปด้วยนะคะ ยางปี 2021 เอามาดูใกล้ๆกันนะคะ ยางปี 2021 ในส่วนของยางค่ะ ดอกยางลึกๆแบบนี้ใช้ไปได้ยาวๆเลยนะคะ ด้านในนะคะเนี่ยค่ะ ลงน้ำยากันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างค่ะเนี่ยค่ะคันด้านข้างนะคะ ก็มีการติดสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะ ได้เหลี่ยมคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีตาสัญลักษณ์ VVTi อยู่ตรงข้างแก้มใกล้ๆกับซุ้มล้อ ตัวนี้เป็นตัว G กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง คันนี้นะคะ ที่เปิด สีเดียวที่เปิดด้านนอกสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน คันนี้เป็นตัว G ปี 2012 คันนี้มีสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ กระจกเดิม น้ำหนึ่งเดินดูรอบคันแล้วกระจกเดิมรอบคันในส่วนของฟิล์มนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูแลติดฟิล์มให้ฟรีด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก่อนที่จะรับรถนะคะ ก็แจ้งฟิล์มน้ำหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งติดฟิล์มให้ฟรีด้วย มาดูภายในกันค่ะ คันนี้นะคะ ถือว่าสภาพภายในสวนสวยสมบูรณ์ก็อาจจะมีร่องรอยแบบนี้บ้างเล็กน้อย เป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วรถ 10 ปีนะคะ ในส่วนของรถมือ2ก็มีรอยเล็กๆนะคะ เป็นเสน่ห์ของรถมือ2อยู่แล้ว ในส่วนของเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย 2 ใบ พวงมาลัย power ค่ะนะคะ คันนี้นะคะ เป็น power multi function ด้วยนะคะ เจ้าของเดิม อันนี้อาจจะใจดีนะคะทำมาให้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงมาลัยนะคะ หุ้มหนัง อ่ะนะคะคันนี้เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทเดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ทุกๆท่านได้รับชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะ แล้วก็เลขบัตร มาตรวัดนะคะ ตรงนี้นะคะคันนี้รุ่นนี้นะคะจะอยู่ตรงกลางนะไม่นะคะอยู่ที่180,000กิโลกว่าๆนะคะ CD นะคะ USB รองรับ CD นะคะ นี่ AUX อยู่ตรงนี้ แล้วก็ power outlet อยู่ตรงนี้ อ่ะนะคะ นี่ ให้ดูพรมนะคะ คอนโซลด้านหน้ากว้างๆเลย ก่อนถึงมือลูกค้าปรับสภาพเช็ครายละเอียดให้ทีหนึ่งนะคะ เราขายรถที่ปรับสภาพแล้วนะคะ ก่อนส่งมอบให้ถึงลูกค้า มาดูในส่วนของข้อมูลรถกันบ้างคันนี้เป็น TOYOTA VIOS 1.5G นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 270,000 บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยใครสนใจอยากดูรถสนใจรถราคาผ่อน 5-6,000 ผ่อนสะดวกสบายนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยเป็นปี 2012 นะคะชนิดเชื้อเพลิงเบนซิน ภาระผูกพันของเจ้าของรถยนต์ที่มีในวันจำหน่ายไม่มีนะคะ อันนี้ลำดับรถลำดับเจ้าของรถยนต์ลำดับที่ 4 นะคะ คันนี้ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0954864565 ติดต่อน้ำหนึ่งเข้ามาได้เลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งลองเปิดวิทยุให้ฟัง เนี่ยเสียงดังฟังชัด ลองดูซิว่า อ้าวใช้ได้นะคะพวงมาลัย power multi function นะมีฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันใช้ได้นะฟังก์ชันใช้ได้ มาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้าคันนี้นะคะ คอนโซลด้านหน้ากว้างๆนะคะ ก็อาจจะมีตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มีรอยถลอกก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะของรถมือสองแต่ว่าการันตีในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังเดิมๆเลย มาดูในส่วนของด้านข้างตรงนี้กันบ้าง เนี่ยค่ะ ด้านข้างให้ดูในส่วนของรอยเมคอาร์คนะคะ รอยเดิมๆนะคะ จากหุ่นยนต์จากโรงงานนะคะเนี่ยรอยเดิมๆเลย แล้วก็มีแผ่นเพจนะคะ นี่ อ่ะน็อตนะคะ ไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไข มีคำเตือนสติกเกอร์จากโรงงานค่ะด้านข้างนะคะ ด้านล่างนะมีตาสัญลักษณ์ VIOS นะคะ อยู่ครบชัดเจนพวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยสีแผงประตู ด้านในนะคะสี two-tone ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ กระจกเป็นกระจก ไฟฟ้านะคะ เป็นระบบ central lock นะคะ คันนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตเปิดด้านหลัง แล้วก็ขออนุญาตเปิดดูห้องเครื่องให้ทุกๆท่านได้รับชมด้วย เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันก่อนอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ อยู่ทั้งผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่ มีที่วางแก้วตรงกลางนะคะ แล้วก็ตรงนี้ที่เท้าแขน อ่ะเนี่ยค่ะ ก็วางแก้วได้นะคะ ตรงนู้นกับตรงนี้ อ่ะปิดนิดหนึ่งนะคะ นี้ สม ข้างตรงนี้อีกสักนิดนึง ก็สามารถแอดไลน์มาได้เนี่ย ร่องรอยนะรอยอาร์คจากหุ่นยนต์นะคะจากโรงงานสภาพสวยค่ะ สเกิร์ตรอบคันเลยค่ะคันนี้สวยสมบูรณ์ค่ะแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ด้วยนะแล้วก็มีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3นะคะระบบไล่ฝ้าและตรงนี้ก็ยังมีตาโตโยต้าบ่งบอกว่าคันนี้ไม่ได้โดนชนหนักด้านหลังมาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะมีแผ่นยางรองให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่ มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย มาดูด้านท้ายตรงนี้กันบ้าง เนี่ยค่ะ ในส่วนของยางอะไหล่นะคะไม่ต้องกังวลไปนะคะก่อนถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งใส่ยางอะไหล่ให้เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะให้ดูร่องรอยสักครู่เดียว อ่ะเนี่ยค่ะมาดูร่องรอยในตรง นี้กันหน่อยหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ซีลซิลิโคนเป็นสีไข่ไก่รอยเมคอัพเดิมๆนะคะ ถือว่าคันนี้ไม่ได้ชนหนักหรือไฟไหม้จมน้ำมานะคะคันนี้สภาพสวยสมบูรณ์ในส่วนของตัวน็อตไม่มีรอยขูดไม่มีรอยไขซีลซิลิโคนเนี่ยค่ะมองเห็นชัดๆเลย อ่ะให้ดูมองเห็นชัดๆเลยเนี่ยค่ะ ไม่มีร่องรอยขรุขระ สวยสภาพสมบูรณ์ค่ะปรับสภาพอีกนิดหนึ่งนะคะก็ขับขี่ใช้งานได้นะคะคันนี้การันตีโครงสร้างนะคะตัวเล่มก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่มีชำรุดสูญหายกระจกก็เป็นกระจกเดิมด้วยนะคะกระจกเดิมรอบคันมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะแดดกำลังส่องเนี่ยค่ะ เนี่ยรอยอาร์คเดิมๆเลยนะคะสภาพสวยสมบูรณ์ใครสนใจแอดไลน์มาได้ที่ 0954864565 มีหลายคันมากๆเลยนะคะช่องนี้น้ำหนึ่งจะถ่ายคลิปนะคะเป็นรถยนต์ที่มีเครื่อง 1,200 ถึง 1,500 นะคะเป็นรถสไตล์ city car eco car นะคะให้ทุกๆท่านได้รับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะน้ำหนึ่งจะทยอยลงคลิปค่ะใครสนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะปรึกษาเครดิตได้ฟรีตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะรถปี 2016 ขึ้นไปเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษดอกเบี้ยพิเศษผ่อนเริ่มต้นนะคะ ไม่ใช่สิดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ ผ่อน 4 ปีเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 6 5 ปี 2.79 และ 6 ปี 7 ปี 2.99 ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี อยากรู้เครดิตตัวเองดีไม่ดีนะคะ ปรึกษาได้ฟรีค่ะ เอาละค่ะ ก่อนถึงมือลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้า น้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็ดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ค่ะ มาดูเบ้าโช้คค่ะ เบ้าโช้คเดิมๆเลย มีรอยปั๊มอยู่นะคะ ตัวน็อตนะคะเนี่ยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ รอยอาร์คเดิมๆไม่มีชนหนักถึงคานหม้อน้ำด้านหน้านะคะ ก็อาจจะมีเฉี่ยวบ้างเล็กน้อยนะคะนี่เก็บรายละเอียดให้ เก็บรายละเอียดให้ก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นเสน่ห์ของรถมือสองเนาะนะคะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสภาพสวยสมบูรณ์เลยค่ะคันนี้รอยซิลิโคนนะคะ จิกลงไป นะคะมีรอยเล็บเนี่ยค่ะ มีรอยเล็บนะคะ มีตาโตโยต้านะคะมอกอสติ๊กเกอร์นะคะ ระบบ ปรับอากาศสติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบชัดเจนค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 270,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลย ใครสนใจคันนี้นะคะ ฟรีพรบภาษีนะคะ เอารถออกไปนะคะ เจอว่าตัดต่อตัดแต่งเอาหลักฐานมานะคะ ซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ฟรีบริการฉุกเฉินให้ 24 ชั่วโมง 1 ปี มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่ และก็บริการจัดส่งรถสไลด์ด้วย ใครสนใจแอดไลน์มาได้ใต้เบอร์ด้านล่างนี้นะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ